เพียงมีเครื่องสีข้าวไม้ไผ่ ใช้แรงคนหมุน ข้าวเปลือกก็กลายเป็นข้าวกล้องได้ง่ายๆ แต่กว่าจะเป็นเครื่องสีข้าวจากภูมิปัญญาชาวนาได้ ครูบุญชูพินโย ปราชญ์ชาวบ้านอำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ต้องสั่งสมประสบการณ์มาหลายสิบปี จนทุกวันนี้กลายเป็นครูภูมิปัญญาเพียงคนเดียวของจังหวัด ที่ยังสามารถทำเครื่องสีข้าวไม้ไผ่ได้ และใช้ในชีวิตประจำวัน หากย้อนไปในอดีต เครื่องสีข้าวไม้ไผ่แบบนี้มีกันแทบทุกบ้าน และมีขนาดใหญ่กว่านี้ เพื่อให้เพียงพอต่อการบริโภคในครอบครัว แต่ครูบุญชูได้ปรับขนาดให้เล็กลงตามความเหมาะสมในยุคปัจจุบัน ส่วนสำคัญคือลูกสีบน ลูกสีล่าง และฟันบด ที่ทำจากไม้เนื้อแข็ง เช่น ไม้แสมสาร เมื่อหมุนคันโยก ส่วนประกอบทั้งหมดจะทำหน้าที่บดกระเทาะเปลือกข้าวให้ร่อนออก ส่วนโครงไม้ไผ่ด้านนอกจะทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้เมล็ดข้าวกระเด็นร่วงหล่น โดยโครงไม้ไผ่จะเลือกใช้ไผ่อายุ1 ปีขึ้นไป เพราะเนื้อเหนียวคงทน ในอดีตจะใช้กาวผสมขี้เลื่อย หรือขี้วัวชโลมเพื่ออุดรอยสาน แต่ปัจจุบันครูบุญชูดัดแปลงมาใช้น้ำยาเคลือบ เพื่อยืดอายุการใช้งานให้นานขึ้น
ก็รู้สึกภูมิใจมากที่ได้ทำขึ้นมา เป็น เยี่ยงอย่างของ หมู่บ้านเรา ก็มีประโยชน์เยอะสิเนี้ยก็ รำก็ขายได้ปลายก็ขายได้ ไม่ต้องไปเสียค่าซี่ให้เขา รู้สึกภูมิใจมากตอนนี้ก็อายุก็มากแล้วอยากจะให้คนรุ่นหลังเอามาสืบทอดวิชาต่อไป ยินดีเสมอ
คือตัวฟันสี ไอ้ตัวฟันสีที่เขาตอกไว้ก็คือฝาบนกับฝาล่างที่มาประกบกันเวลาหมุนแล้วก็ไอ้ข้าวเปลือกมันจะลงตามช่องไปแล้วก็ไปบดกันแล้วก็ออกมาจริงๆไม้สานแบบนี้มีแต่โบราณมีแต่โบราณแต่นี้ว่าใครจะมาดัดแปลงยังไงที่ว่าให้มันคงทนถาวรแต่พอบุญชูนี่ก็เอามาดัดแปลงคือใช้ ยุคสมัยใหม่อะไรบ้างเนี่ยคือทำไงไม่ให้มันผุ กันมอดกันอะไรมอดเพราะว่าไม้ไผ่พวกนี้มอดมันชอบกินแต่ก็ต้องหายายูนิเทนอะไรมาใส่เพราะว่า มาหลอมอีกทีเพื่อกันมอดไม่ให้มอดกินแล้วก็จะคงทนถาวร ครับ
เอายูนิเทนผสมกับอะไรอะไรยังไงพี่เล่า
กับรำข้าว ยูนิเทนผสมกับรำข้าวแล้วก็ทาแล้วมันก็ติดผลึกเลยครับ เพราะว่าในหมู่บ้านนี้ก็จะมีเหลือพ่อคนเดียวที่ทำเป็น ในอำเภอพนมทวนเนี่ย <laughs> ในอำเภอพนมทวนเนี่ยจะมีพ่อคนเดียวที่ทำเป็นนอกนั้นไม่มีใครเป็นแล้วเพราะคนที่ทำเป็นนั้นก็ คือเสียไปหมดแล้วอายุมากชรา ครับ
เครื่องสีข้าวไม้ไผ่ทุกวันนี้แทบไม่มีให้เห็นแล้ว และยิ่งถามถึงคนที่ยังใช้งานอยู่ ก็แทบไม่มีแล้วนอกจากครูบุญชู ส่วนหนึ่งเพราะปัจจุบันเครื่องสีข้าวไฟฟ้าสามารถสีข้าวได้เร็ว และได้จำนวนที่มากกว่า แต่ที่ครูบุญชูยังใช้อยู่ ก็เพราะเหตุผลง่ายๆ คือเครื่องสีข้าวไม้ไผ่ทำให้ได้ข้าวกล้อง ไม่ใช่ข้าวขาว ได้คุณค่าทางอาหารมากกว่า ถือเป็นการพึ่งพาตัวเองแบบง่ายๆ ด้วยภูมิปัญญาชาวบ้าน
ข้าวเปลือกที่ถูกสีโดยเครื่องสีข้าวไม้ไผ่แบบโบราณนี้นะคะ เมื่อสีออกมาจะได้ข้าวกล้องที่มีสีขุ่นและเต็มเมล็ดแบบนี้ค่ะ ซึ่งข้าวเหล่านี้จะมีเส้นใยที่ห่อหุ้มข้าวอยู่ทำให้มีสารอาหารมากกว่าการสีข้าวโดยเครื่องจักรในปัจจุบันค่ะ
สำหรับครูภูมิปัญญาวัย 88 ปี แม้เข้าใจถึงความเปลี่ยนแปลงของวิถีชีวิต แต่ก็ยังเสียดายหากเครื่องสีข้าวไม้ไผ่จะสูญหายไป จึงพร้อมที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่มาศึกษา และหวังว่าจะมีผู้สืบทอดต่อไป นนทพร ชินวงศ์ ThaiPBS รายงาน